อ่ะ ออนไลน์แล้วครับผม
เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บนึง
รอเพื่อนๆพี่ๆสักครู่นะครับ
เมื่อเป็นทีนี้ก็ตกตรงนี้แต่ว่าเอง
เล็ก
ก็ไปตาม
ออนไลน์
เป็น ค่านะ
แชร์
ระดับปีตรงครับผม
เดี๋ยวพารีวิวงานนะครับวันนี้
ลองตัวเอียงไหน
แต่งรถเชียงรายสาขานางแลนะครับ
ครับตัวเอียงเนี่ยครับเพราะว่าที่ตัว
แล้วก็นี้เนาะ
ครับผมครับ เพราะว่าตัวตัวตัวลองเอียงนะครับเทียบกันให้พอแล้วกันครับ
เดี๋ยววันนี้ผมกับช่างเนสจะพารีวิวงานนะครับลูกค้ารอบบ่ายมาทำอะไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาแป๊บหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวพวกเราแต่งรถเชียงรายจะพารีวิวงานนะครับวันนี้ลูกค้ารอบบ่ายมาติดตั้งอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะรีวิวงานให้ชมกันนะครับ ตอนนี้เข้ามากี่คนแล้วฮะ
สามครับผม
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ แพนกล้องไปที่ช่างเนสหน่อยฮะ อ่าช่างเนสครับ
ครับสวัสดีครับ
ยิ้มหวานๆนะครับ ยิ้มหวานๆหน่อย
เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บนะฮะ
อ่า
ตอนนี้เรากำลังติดตั้งงานกันอยู่นะครับวันนี้
ครับผม กับ New Revo สองพันยี่สิบเอ็ด
คันนี้คันนี้เป็น Toyota Revo นะฮะ สองพันยี่สิบ นะครับป้ายแดง อ่า คันนี้มาทำอะไรครับช่างเนส
คันนี้มาอัปเกรดไฟหน้าของ จี พี เอ็น อี ครับ
อ่าอัปเกรดไฟหน้า จี พี เอ็น อี อาร์สามนี่
ครับผม ครับผมครับแล้วก็ไฟสูงก็จะเป็น X Series ครับผม
ไฟสูงเป็น X Series นะฮะเป็นแอล
ครับผม
อี ดี นะครับ
ครับ
จี พี เอ็น อี ตัวนี้รับประกันสามปีนะครับรับประกันสามปีแล้วก็เป็นหลอดไฟหน้าที่เป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ X Series นี่ก็ผลิตโดย จี พี เอ็น อี เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะสามารถใส่ไฟสูงได้ใส่ไฟตัดหมอกได้ใช่ไหมช่างเนส
ใช่ครับผมครับ
อ่า
ถ้าเป็นระบบไฟต่ำก็จะแนะนำเป็นของ จี พี เอ็น อี ครับผมจะได้ค่าแสงที่สว่างกว่าครับผม
อ่า
แล้วก็วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยครับผม
ใช่
ตัวนี้จะทนทานความร้อนครับผม ตัวนี้มีกล่องแคนวาสให้ผม
อืม
กล่องคุมไฟทำให้ไฟเราเสถียรขึ้นครับ
อ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับ วัสดุก็จะเป็นเกรดพรีเมียม high-end สุดๆนะฮะแข็ง
อ่า
ครับผม
แรง
ครับผม
กล้ารับประกันเจ้าเดียวในประเทศไทยที่กล้ารับประกันสามปีนะครับ
ครับผม
ครับ
ลูกค้าติดไปใช้งานยันรูดบอร์ดยังไม่ขาดเลยครับผม
<laughs> แล้วถ้าถ้าเกิดสินค้ามีปัญหาเราทำไงฮะ
เข้ามาที่ร้านเคลมให้ฟรีเลยครับผม
เราเคลมได้นะฮะเรา
อ่า
ครับผมครับ
เคลมได้ไม่มีงอแงเสียหนึ่งข้างเราเปลี่ยนให้หนึ่งข้างของใหม่เลยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
เสียสองข้างเราก็เปลี่ยนของใหม่ให้สองข้าง
ครับ
ครับผมครับ
นะครับเพราะว่าเราเคลมกับ จี พี เอ็น อี Thailand ได้นะฮะ
ครับผม
จี พี เอ็น อี Thailand เขาน่ารักมากนะครับช่วงนี้รู้สึกน่าจะมีโปรโมชั่นด้วยนะครับมีโปรโมชั่นลุ้น
ครับ ครับ
iPhone ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีให้ลูกค้าเขียนส่งไปลุ้น iPhone
อ่า
รุ่นนี้ใช้ยันลูกบวชเลยครับ
ใช้ยันลูกบวช
ทนทานแน่นอนครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่า
ชมแสงกันเนาะ
โอเคไปชมแสงกัน
อ่าครับผมอ่าชมแสงครับผม
นี่ครับผม ตัวนี้เป็น กล่องครับผม
ไปต่ำเดี๋ยว หน่อยชนบอร์ดชนแล้ว
โอ้
อ่าบอร์ดชนแล้วฮะสว่างมากนะครับ
อ่า นี่ครับผม
นี่ครับผม
อ่า
Cut off ก็จะคมแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
cut off ก็จะคมแบบนี้เลย มีความฟุ้งน้อยมากนะฮะคันนี้
ครับผม
ฟุ้งน้อยมาก
ครับผม สว่างมาก
คันนี้นี่คือใส่กับจานฉาย multi-reflector นะฮะ เดี๋ยวขอซูมไปดูที่จานฉายนะฮะ ปกติแล้ว
อ่า
แอล อี ดี เนี่ย ถ้าเราใส่ในโคม multi-reflector เนี่ย แสงจะฟุ้งขึ้นบนล่างนะฮะ แต่ GPNE R3 ตัวนี้นะฮะ เราให้ดูกันจัดๆนะครับว่าใส่ในโคม
ครับ
multi-reflector ขั้ว เอช สี่ นะฮะ อ่า มาดูมาดูหน้าบอร์ดครับ สังเกตว่า แอล อี ดี ที่ประสิทธิภาพดีจะต้องมีความฟุ้งน้อยนะฮะ แสงจะไม่ฟุ้งขึ้นบนแล้วก็จะไม่ฟุ้งลงล่างนะครับ แสงจะเป็นเส้นแล้วก็เป็นจุดรวมแสงที่ที่ชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวลองไฟสูงนะครับผม
สูงครับผม
อ่าในไฟสูง
นี่ครับผม
อันนี้ไฟสูงนะครับ
ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราขอไฟสูงอีกรอบนะครับผม
สว่างมากครับผม นี่ครับนี่โชว์เลยครับโชว์
อ่า อ่า
ยอด
ไฟสูงนะครับ
สว่างมาก
เดี๋ยวตอนนี้ปุ๊บแล้วก็เฉพาะไฟสูงนะครับนี่ครับไฟสูงสว่างมากครับผม
ครับ นี่ครับ
อ่า
ไฟสูงครับอ่า
โดยเฉพาะไฟสูงครับ
แพนก็ไปหาช่างเน้นหน่อยครับแพนก็ไปหาช่างเน้นหน่อยครับ
ให้ให้ให้รอๆหน่อย
อ่าสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
อ่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพาไปดู
เดี๋ยว ชมแสงในตัวรถก่อนไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผ่านฟิล์มผ่านฟิล์ม
อ่า
ได้ได้ได้ดูผ่านฟิล์มฟิล์มที่เท่าไหร่ครับ อ่าคันนี้ฟิล์มหกสิบนะครับ คันนี้ฟิล์มหกสิบเดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มกันนะฮะ
อ่า
แต่งรถกับเชียงรายแต่งรถเชียงรายทำรถกับแต่งรถเชียงรายเราจะมีบรรยากาศสนุกสนุกแบบนี้นะฮะเพราะว่า
ครับผม
นี่ครับผม
เราทำงานกันไม่เครียดนะฮะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
นะครับ
สว่างมากนะครับผม
ครับ
ไม่ไฟสูงครับผม
สูง นี่ขนาดฟิล์มหกสิบนะครับยังสว่างเลย
เราทำงานแล้วให้ลูกค้า happy นะครับไม่มีความเครียดนะฮะ
ครับผม ครับสว่างครับผมผมบอกเลยครับ
นี่ครับ
คันนี้ก็จะปลอดภัยในเวลากลางคืนไปอีกหนึ่งคันนะครับ ออกมาป้ายแดงสดๆมาจัดไฟหน้ากับเราใหม่เลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูงาน Everest กันดีกว่าครับช่างเนสคันนี้มาทำอะไรฮะ
วันนี้มา เดินเข้าใหม่ครับผมใส่เข้าใหม่ครับ
อ๋อคันนี้มาแต่งท่อ
ครับผมครับ
แต่งท่อของ HKS
ครับผมครับ
อ่า
อ่าเรามาให้ดูงานท่อ HKS กันนะฮะ เอชเคเอส
นี่ครับ เรื่องงานท่อนะครับ
อ่าใส่แล้วเป็นไงฮะคันนี้ใส่แล้วแรงขึ้นเหรอ
ใส่ได้แรงขึ้นครับประหยัดน้ำมัน
ต้นจัด ต้นจัดประหยัดน้ำมันปลายไหล
ครับ ครับ
อ่า
อ่า
นะครับ Everest นะฮะ
นี่ผม เอส เค ตรงรุ่นนะครับตัวนี้
HKS ตรงรุ่นแล้วก็ปลายท่อปลายท่อเป็นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอน
ครับ
ปลายท่อที่เราเลือกได้จะเป็น
อ่า
stainless steel ก็ได้หรือจะเป็นคาร์บอนก็ได้ฮะ
ครับผม
ใส่แล้วต้นจัดประหยัดน้ำมันปลายไหลนะครับ
ครับ
ใครชอบแรงๆก็ใส่ตัวนี้ได้นะไม่ต้องไป modify อี ซี ยู นะครับ
ครับ
ติดตั้งแล้วจบเลยดีกว่าคันเร่งไฟฟ้าเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวช่างก็จะทำการติดตั้งนะฮะ
ครับ
เราก็จะพามาดู เอ็ม จี
G Extender
คันนี้ก็ป้ายแดงนะฮะออกมาป้ายแดงๆเลยแล้วก็คันนี้มาทำอะไรบ้างครับ
ไปเลยครับ คันนี้มาติดกันสาดนะครับแล้วก็คิ้วล้อครับผม
อ่า
แล้วก็มีสกัดเพจมีการลอยข้างนะครับ
สครับเพจนะฮะ
อ่า
ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการติดกันสาดอยู่นะฮะ
ครับ
ในการติดตั้งเราก็จะมีการ mark นะครับ แล้วก็ติดกันสาดนะฮะ แล้วก็ใช้น้ำยา primer รองพื้นด้วย
ครับผมเดี๋ยวดูนะไอชิ้นงานเนาะที่จะติดตั้งลงไปนะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับผม อันนี้เป็นสคัฟเพลทกันรอยนะครับ อ่า
อ่า ก็เดี๋ยวเหลือติดตั้งคิ้วล้อเนาะ
ครับผม
ครับผมก็ พี่น้องเชียงรายที่อยากทำรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันอัปเกรดไฟหน้างานเทคโนโลยีนะฮะ เรามี ฝาท้ายไฟฟ้ามีประตูดูดนะครับ
เดี๋ยวพี่ก่อน
มีฝาท้ายไฟฟ้ามีประตูดูด
อ่า
มีกล้องติดรถยนต์นะฮะ มีเครื่องเสียง high-end จอ Android เรามีเกือบครบทุกอย่างเลยนะฮะที่เป็นงานอัปเกรดเกี่ยวกับเทคโนโลยี ก็ ราคาเราก็ไม่แรงนะครับ ราคาเหมาะสม แต่ว่าสิ่งที่ท่านจะได้กลับไปคือคุณภาพงานและการบริการหลังการขายที่เรามั่นใจว่า เราทำได้ดีนะครับ
ครับ
ก็ฝากแต่งรถเชียงรายไว้ด้วยนะฮะ แล้วไงเดี๋ยวเรามารีวิวงานกันให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ
ครับ
พวกเราทีมงานแต่งรถเชียงราย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ